เชิญสดับพระวจนะของพระเจ้าจากยอห์นบทที่ 17 ข้อ 20 ถึง 26 ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 20 ถึง 26 ข้าพระองค์มิได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อคนทั้งปวงที่วางใจในข้าพระองค์ เพราะถ้อยคำของเขา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์ และข้าพระองค์ในพระองค์ เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และกับข้าพระองค์ด้วย เพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เกียรติซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้มอบให้แก่เขาเพื่อเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์กับข้าพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้น ข้าพระองค์อยู่ในเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อโลกจะได้รู้ว่า พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักเขา เหมือนดังที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ปรารถนาให้คนเหล่านั้น ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ ในที่ซึ่งข้าพระองค์อยู่นั้น เพื่อเขาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของข้าพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ก่อนที่จะสร้างโลก ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงธรรม โลกนี้ไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพระองค์รู้จักพระองค์ และคนเหล่านี้รู้ว่า พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา ข้าพระองค์ได้กระทำให้เขารู้จักพระนามของพระองค์ และจะกระทำให้เขารู้อีกเพื่อความรักที่พระองค์ได้ทรงรักข้าพระองค์ จะดำรงอยู่ในเขา ข้าพระองค์อยู่ในเขา นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ เพลงไทยนมัสการบทที่ 177 ขอท่านดังผู้เลี้ยงแกะจูงข้า
เชิญนั่งครับ พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังไปในเช้าวันนี้ เป็นตอนหนึ่งใน พระวจนะที่ได้ถูกกำหนดไว้ให้ ใช้เป็นหัวข้อเทศนา และใช้ในการประกอบคำเทศนา ในเช้าวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าได้ทรงนำเราทุกคน เราจะสงบใจอธิษฐานด้วยกัน แต่พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าได้สถิตอยู่ท่ามกลางข้าพระหลายทุกคน ช่วยให้ข้าพระองค์ ได้เข้าใจถึงพระประสงค์ของพระองค์ ทั้งผู้ฟังและผู้ที่จะกล่าวพระวจนะของพระองค์ ให้ได้รับการทรงนำ ให้ พูดฟังได้ยิน และเกิดผลในชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน น้ำพระทัยของพระเจ้า เป็นเรื่อง สำคัญที่เราผู้เชื่อ ต้องค้นหา และ ทำความเข้าใจ เพื่อเราจะสามารถตอบสนองน้ำพระทัยนั้นได้ แต่เนื่องจากเราไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสจับต้องพระเจ้าได้ และไม่สามารถ ได้ยินพระดำรัสของพระองค์ด้วยหูของเราเองได้ ก็จึงมีวิธีที่เราจะ แสวงหา และทำความเข้าใจได้ก็คือจากพระคัมภีร์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในสมัยที่ผมเป็น เตรียมตัวจะเข้า รับการสถาปนาเป็นศาสนาจารย์นั้น มีกฎระเบียบอยู่ ของคณะเพรสบิเทเรียนในสหรัฐอเมริกาก็คือว่า ผมจะต้องเข้าไปฝึกฝน เป็นอนุสาสกในโรงพยาบาล 3 เดือนเขาเรียกว่า1 ยูนิต คนที่จะเป็นอนุสาสกในโรงพยาบาลได้ ตามกฎหมายของรัฐ หรือว่าผมเข้าใจว่าน่าจะของทั้งประเทศ จะต้อง ฝึกฝนให้ครบ4 ยูนิตคือ1 ปีเต็มเวลา แต่สำหรับคนที่จะเป็นศาสนาจารย์นั้น เขาบอกว่าให้ทำ1 ยูนิตคือ3 เดือน และตลอดระยะเวลาที่เราได้ ไปฝึกฝนเป็นอนุสาสกในโรงพยาบาลนั้น supervisor นะครับหรืออาจารย์ศาสนาจารย์ผู้ที่เป็น ผู้ที่ดูแลเราอยู่ มักจะตั้งคำถามเมื่อเรามีประชุมกันนะซึ่งอย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้ง ทุกครั้งท่านจะถามว่า Where is God in all that?
คือว่าพระเจ้า อยู่ที่ไหน ในสถานการณ์เหล่านั้นที่เราได้เผชิญ นะครับ ทำให้ ผมคิดว่า ท่านกำลังถามเรา ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้า เป็นอย่างไร กับ คนเจ็บป่วยและกับเราผู้ที่จะต้องให้ความช่วยเหลือให้กำลังใจนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนรู้ถึงน้ำพระทัยบางประการของพระเจ้าพระบุตร คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจากยอห์น บทที่ 17 ข้อ 20 ถึง 24 ที่เราได้ยินได้ฟังไปนั้นนะครับความจริงแล้ว หากเราจะอ่านพระกิตติคุณยอห์น เราจะพบว่ายอห์นบทที่ 17 ทั้งบทเป็นอะไรครับ ท่านสามารถบอกได้ไหม ยอห์นบทที่ 17 ทั้งบทเป็น คำอธิษฐานของพระเยซู ซึ่งเขาจะช่วยให้เราได้พิจารณาได้ว่าน้ำพระทัยของพระองค์ มีอะไรบ้าง ซึ่งจากพระคัมภีร์ตอนนี้มีอยู่3ประการด้วยกัน นะครับประการที่1เราหา ตอนนี้ได้จากข้อ 20 นะครับพระเยซู ทรงห่วงใยทุกคนนั่นคือน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงห่วงใยเฉพาะคนที่เชื่อเท่านั้นแต่พระองค์ทรงห่วงใยทั้งคนที่เชื่อ และ คนที่ไม่เชื่อพระองค์ คำว่าแต่เพื่อคนทั้งปวงที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของเขาบอกอย่างนั้นนะครับ พระองค์อธิษฐานเผื่อคนทั้งปวง ที่ เพิ่งจะมารับเชื่อหรือยังไม่เชื่อเลย แต่จะได้ยินได้ฟังถ้อยคำการเป็นพยานจากคนที่เชื่อ เป็นการแสดงถึงน้ำพระทัยที่ประเสริฐที่สุดของพระเจ้า ที่ทรงเป็นห่วงทุกคน ไม่ได้มีพระประสงค์ที่จะให้ใครพินาศเลยนะครับพระคัมภีร์ก็เคยบอกไว้อย่างนั้น ทำให้เรารู้ว่าพระองค์ต้องการให้เราเป็นพยานฝ่ายพระองค์ให้กับทุกคน ซึ่งก็เป็น น้ำพระทัยของพระองค์ด้วยซึ่ง พระองค์ได้บอกไว้ชัดเจนในมัทธิว ตอนสุดท้ายใช่ไหมครับบทที่ 28 ข้อ 16 ถึงข้อ 20 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น การเป็นพยานถึงพระเจ้า ใน ชีวิตของเราจึงมีความจำเป็น ทั้งคำพูดและการกระทำ และการดำเนินชีวิต อาจารย์เปาโลถึงได้บอกศิษย์รักของท่านว่าศิษย์รักท่านนี้ก็คือทิโมธีนะครับบอกว่าการกระทำเช่นนี้ เป็นการกระทำที่ดีและเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ผู้ทรงมีพระประสงค์ ให้คนทั้งปวงรอด และให้รู้ความจริง ด้วยเหตุว่ามีพระเจ้าองค์เดียว และมีคนกลางแต่ผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คนกลางนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ ผู้ทรงประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่ สำหรับคนทั้งปวง เหตุการณ์นี้เป็นพยาน ในเวลาอันเหมาะจากทิโมธีบทที่2ข้อ3ถึงข้อ6ซึ่งพระธรรมตอนนี้ยืนยันกับเราว่าเราจะต้องเป็นพยานฝ่ายพระเจ้า ด้วยชีวิตของเรา เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า อันนี้เราจะต้อง จดจำไว้ให้ดีและก็ทำให้ได้ นะครับ เพราะว่าจะเกิดผลกับชีวิตของเรา จะเกิดผลอย่างไรเดี๋ยว จะมีคำตอบนะครับประการที่สอง น้ำพระทัยของพระเจ้าตอนนี้อยู่ใน ข้อ 21 ถึงข้อ 23 พระเยซูมีพระประสงค์ให้เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ และเติบโตในการถ่อมใจด้วย เพราะว่าถ้าไม่มีการเติบโตแล้วการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จะเป็นไปได้ยากมาก เพราะเรามีแต่จะจับผิดผู้อื่น ดูถูกคนอื่น ไม่มีความจริงใจ ไม่ยอมรับผิด คอยแต่แก้ตัวเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ เชื่อพระเจ้าแต่ปาก ความเชื่อไม่ปรากฏในชีวิตจริง ต้องการให้คนอื่นยกย่อง นับถือ แต่ตัวเองไม่ยอมใส่ใจคนรอบข้าง ซึ่งเรื่องเหล่านี้เราจะไม่เห็นในชีวิตของคนที่เติบโต ทางฝ่ายจิตวิญญาณ และมีความถ่อมใจ คนที่มีการเติบโตทางฝ่ายจิตวิญญาณ และมีความถ่อมใจที่แท้จริงนั้น จะไม่แสดงถึงเรื่องราว ที่ไม่ถูกต้องดังที่ผมได้กล่าวไป เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำได้ มีการเติบโตที่แท้จริงมีการถ่อมใจที่แท้จริงคริสตจักรของเราจะเติบโตเข้มแข็งและเกิดผลเหมือนกับที่ป้ายที่ติดไว้สองข้าง ครับซึ่งเป็น เรื่อง ที่เราจะต้องให้ความสนใจ เรารู้ว่าการได้รับความรอด ของเรานั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคนเพราะทุกคนก็ต่างก็แสวงหาเรื่องนี้นะครับ แต่บางครั้ง คนมากมายไปไม่ถูกทาง และอีกเรื่องหนึ่งคือการตอบสนอง ต่อพระคุณของพระเจ้า ที่ได้ประทานความรอดให้กับเรา เรื่องนี้ยิ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะเราจะไม่ทำให้พระคุณของพระเจ้าที่ประทานให้เรา ด้วยพระโลหิตและพระชนชีพของพระเยซูคริสต์นั้น เป็น พระคุณ ราคาถูก การที่เราทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณราคาถูกก็คือ เรามีชีวิต ที่ไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ ไม่ทำในสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ใช้ชีวิตอย่างไรก็ได้เพราะคิดว่าอย่างไรเสีย พระเจ้า ก็ยกโทษให้ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมเคยเทศนาเรื่องความรักของพระเจ้าความจริงแล้วมีเงื่อนไขจำได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้สักวันจะเอามาเทศใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับมีเงื่อนไข การที่เราต้องเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณแสดงว่าเราได้รับสติปัญญาจากพระเจ้า และการมีสติปัญญานั้นทำให้เราสามารถแยกแยะได้ว่า สัจธรรมและวัฒนธรรมนั้น ต่างกันอย่างไร ความจริงของพระเจ้ากับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำ ตาม ภูมิภาคของโลกนั้น มันต่างกัน เราสามารถจะลำดับความสำคัญว่าอะไรมีความสำคัญต่อชีวิตของเราบ้าง ถ้าเรามีสติปัญญา อะไรคือความเชื่อ อะไรคือความชอบ อะไรคือคุณค่าของพระวจนะของพระเจ้า อะไรคือคุณค่าของประเพณีดั้งเดิม และที่สำคัญที่สุด อะไรคือความเชื่อ อะไรคือความงมงาย บ้านเมืองเรานี้ มีความงมงายเกิดขึ้นมากมายเป็นแต่ข่าว ไปที่โน่นไปที่นี่ เพื่อแสวงหาอะไรครับ สองตัวสามตัวใช่ไหม แต่เราที่เป็นคริสเตียน ไม่ได้แสวงหาอย่างนั้น แต่ที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือ อะไรที่จะช่วยนำเราไปสู่จุดหมายปลายทาง ที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้กับเรา ประการที่3นี่คือคำตอบที่ผมได้บอกว่าจะมีคำตอบอยู่ตอนหลัง ถ้าเราทำทุกอย่างนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา นั้น ปรากฏอยู่ในข้อ 24 ถึงข้อ 26 คือพระพร จะเป็น ของเราแน่นอน ถ้าเราทำได้ คือเราจะได้อยู่กับพระองค์ อยู่กับพระเจ้าอยู่กับพระบิดาอยู่กับพระบุตรแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้สถิตอยู่กับเราอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงประทานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เข้ามาทำงานในชีวิตของเราซึ่งวันนี้ความจริงผมตั้งใจจะพูดเรื่องนี้กับเสวนาพระคัมภีร์ แต่ปรากฏว่าท่านทั้งหลายอาจจะลืมนะครับ เรื่องเหล่านี้เป็นพระพร ที่จะหาไม่ได้ จากที่ใดอีกแล้วนะครับ เพราะความรัก ของทั้งพระบิดาและพระบุตรและของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะอยู่กับเรา ทำให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและมีความชื่นชมยินดี เราจะไม่หวาดกลัว ต่อพยันตรายหรือการทดลองใดๆเราจะอยู่อย่างสงบ รอคอยพระเจ้า เหมือนที่พระคัมภีร์ว่าไว้จงนิ่งเสียและรู้ว่าเราคือพระเจ้า นี่คือเรื่องสำคัญ เพราะทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้นจะเป็นพระพรทั้งหมด นะครับแล้วเรา จะเป็นผู้ชนะ ที่แท้จริงในที่สุด วันนี้ ผมจะท้าชวนให้เรา แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าลองคิดดู ถึงอดีตที่ผ่านมานั้น แล้วลองถามตัวเองว่า พระเจ้า อยู่ที่ไหน ในชีวิตของเราตอนนั้น ผมคิดว่าเราจะหาคำตอบได้ เมื่อเราเจ็บป่วย เมื่อเราเผชิญกับวิกฤตและผ่านพ้นมาได้ เราลองถามตัวเองซิว่า พระเจ้า อยู่ที่ไหน ในเวลานั้น แล้วเราจะรู้ว่าโอ้ น้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมเชื่อว่าหลายๆคน ได้ประสบกับเหตุการณ์นี้และเข้าใจแล้ว แต่ที่สำคัญที่สุด ที่จะต้องไม่ลืม คือเราจะต้องแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งมีอีกมากมายนะครับที่ปรากฏในพระคัมภีร์ ถ้าเราทำได้ เราจะสามารถตอบสนองต่อน้ำพระทัยของพระองค์ได้ อย่างเต็มบริบูรณ์ ถามตัวเองอีกสักครั้งนะครับ ว่าเราอยากจะแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์กันบ้างหรือไม่ ขอพระเจ้า ทรงนำเราทุกคนในเช้าวันนี้นะครับ เราสงบใจอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดา พระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่ประเสริฐ ที่สุดสำหรับข้าพระองค์หลายผู้เป็น ฝีพระหัตถ์ของพระองค์ เช้าวันนี้ข้าพระองค์ได้ เข้าใจแล้วว่าข้าพระองค์ควรจะแสวงหา น้ำพระทัยของพระองค์อย่างไรบ้าง ขอให้ข้าพระองค์ได้หมั่นปฏิบัติ หมั่นถามคำถาม และหมั่นใช้ชีวิตในการที่จะตอบสนองต่อพระคุณของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ได้รู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์เชื่อว่ามีอยู่มากมายและมีทุกวัน ในชีวิตของข้าพระองค์หลาย หลายครั้งเป็นการทรงนำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายคาดไม่ถึงว่าพระองค์ได้ทรงประทานให้ หลายครั้งข้าพระองค์คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ในความเชื่อ ของข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์รู้ว่า ความบังเอิญไม่มี จริง ในชีวิตของข้าพระองค์หลายทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการกำหนดไว้แล้ว โดยน้ำพระทัยของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ด้วยความใส่ใจ มีความจริงใจมีความกระตือรือร้น ในการที่จะทำทุกอย่างเพื่อเป็นการตอบสนองต่อน้ำพระทัยอันประเสริฐของพระองค์นั้น อย่าให้ข้าพระองค์เป็นคนขี้เกียจ ละหลวมละเลย ในสิ่งที่ ควรทำแต่ไม่ยอมทำเพราะคิดว่ามีคนอื่นทำให้แล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์แน่ ขอให้พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีการเปลี่ยนแปลง ในชีวิต ความเชื่อของข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์เข้าใจที่จะถ่อมใจอย่างแท้จริง ยอมรับใช้พระองค์ด้วยชีวิตจิตใจของข้าพระองค์อย่างเต็มกำลัง ขอมอบทุกอย่างที่ข้าพระองค์ได้ทูลขอต่อพระองค์ในเช้าวันนี้ ไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน